สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับอาตี๋ และอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสระวิกผมแท้นะครับผม อันนี้จะเป็นวิกที่ลูกค้าใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็ ส่งกลับมาสระนะครับ นี่นะครับ จะเป็นวิกตัวนี้เลยรุ่นนี้จะเป็นงานทอขวัญนะครับ จะเป็นวิกที่ลูกค้าใช้งานจริงนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราใส่แชมพูลงไปเลยนะครับผม ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยนะครับ ก็จะเปิดน้ำ แล้วก็ เอามือตีฟองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ และ จุ่ม เอาวิกลงไปนะครับผม ใช้วิธีการลูบกำนะครับ ไม่ต้องขยำไม่ต้องขยี้นะครับ เราลูบกำไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนเรารู้สึกว่า วิกสะอาดนะครับผม เรามาดูกันว่าหวีจะใช้ตอนไหนนะครับ เราเอามือถูๆด้านในนะครับผม หรือว่าถ้าใครมีแปรงนะครับที่ไม่ใช้แล้วเราเอามา ถูได้นะครับผม กลับด้านในออกด้านนอก นี่นะครับ พลิกปึ๊บ ลูบเหมือนเดิม สังเกตว่าผมเริ่มพันกันแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้หวีนะครับ ถ้าเป็นหวีแปรงเหล็กนะครับผมจะพันกันอะไรแบบนี้นะครับจะออกง่ายง่ายกว่าหวีพลาสติกนะครับผม เราหวีนะครับหวีคลายออกนะครับเพื่อไม่ให้ เส้นผมพันกันนะครับ หวีไปเลยนะครับ เราสังเกตดูว่าตรงไหนพันกันเราก็หวีออกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะเทน้ำนี้ทิ้งกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนผมเติมน้ำครั้งใหม่เลยนะครับผม เราได้เทน้ำทิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาล้าง ตัววิกตัวนี้กันนะครับตัวที่ผมสระเมื่อกี้นะครับผมเปิดน้ำครับ ใช้วิธีการลูบเหมือนเดิมนะครับผมหรือว่ากลับด้านในออกจากด้านนอกนะครับ กลับปุ๊บ เราบีบแบบนี้เลยนะ อันนี้ผมจะสาธิตเป็นน้ำก๊อกนะครับปกติผมจะใช้ซึ้งนะครับไว้สำหรับ สระวิกผม เราสังเกตว่าฟองหมดแล้วหรือยังนะครับผม ก็ฟองหมดแล้ว ถ้าวิกยังพันอยู่แบบนี้นะครับผมเราใช้ หวีนะครับ หวีออกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหมักทรีทเมนต์กันนะครับผมล้าง สระแชมพูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาสระหมักทรีทเมนต์กันนะครับผม มาถึงขั้นตอนการหมักทรีทเมนต์นะครับผม ทรีทเมนต์ที่ผมใช้จะเป็นทรีทเมนต์ตัวนี้นะครับ หาซื้อใช้ได้เลยนะครับผมในการสระวิกผม ห่อหนึ่งใช้ได้2ครั้งนะครับผม เราใส่ลงไปเลยนะครับครึ่งห่อ หรือเราจะใส่หมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับผม ใส่เสร็จปุ๊บ เปิดน้ำนะครับ ประมาณนี้พอนะครับผม ใช้มือนะครับ ลงไปแกว่งลงไปตีให้ฟอง ให้ทรีทเมนต์ ละลายนะครับแตกเป็นฟองนะครับผม พอทรีทเมนต์แตกปุ๊บจะมีน้ำแบบนี้นะครับน้ำเหนียวๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนจริงเลยนะครับที่ว่าสระวิกกันนะครับผม เตรียมกะละมังเตรียมแชมพูเตรียมหวีนะครับผม วิกหัวนี้ก็ลูกค้า ซื้อไปประมาณปี2ปีแล้วนะครับ ลูกค้าส่งสระตลอดนะครับผม เราตีฟองเสร็จแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเปิดมาถ้าเรากลับมาผมยังพันอยู่เรา ใช้วิธีการหวีนะครับเพื่อให้ ไม่พันกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ จุ่มลงไปเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับใช้วิธีการลูบกำนะครับผม หมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับผมแล้วแต่เรานะครับถ้าเราจะหมักข้ามวันก็ได้นะครับผมถ้าเราหมักเรายิ่งหมักนานผมยิ่งนิ่มนะครับผม เอาละครับครบ 20 นาทีแล้วนะครับผม หรือไม่ก็เราสระกลางคืนก็ได้สระกลางคืน ตากไว้นะครับผม เรามาถึงขั้นตอนการล้างกันเลยนะครับผม เรามาถึงขั้นตอนการล้างกันเลยเรามาล้างกันเลยนะครับ ล้างด้านในให้สะอาดนะครับผม เราจะล้างจากด้านนอกก็ได้นะ แล้วก็เอาหวีนะครับผม เพื่อลดการพันของเส้นผมนะครับ เราดูโดยรอบนะครับว่าเส้นผมยังพันอยู่ตรงไหนหรือเปล่าเราก็เอาหวีนะครับ หวีให้ไม่ให้พันกันนะครับผม ใช้วิธีการลูบกำนะครับไม่ต้องขยี้ขยำ เสร็จปุ๊บเราล้างด้านนอกสะอาดแล้วนะครับ เราก็จะ กลับด้านในออกด้านนอกนะครับ แล้วก็เราจะล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ กลับด้านในออกด้านนอกนะครับแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับผม ล้างจนหมดฟองนะครับ เราดูว่า เรา ล้างสะอาดหรือยังนะครับผม เอาละครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะหวี ผมล้างหวีแป๊บนึง หวีนะครับเพื่อไม่ให้เส้นผมพันกันนะครับ ไม้หนีบที่ผมจะใช้จะเป็นไม้หนีบตัวนี้นะครับ หนีบ ผมจะหนีบเข้าตรงนี้ปุ๊บ หนีบ แล้วก็เราก็เอาไปตาก แค่นี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ว่าผมจะมาสอนวิธีการสระวิกผมนะครับรุ่นนี้จะเป็นวิกผมที่ลูกค้าใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็ส่งกลับมาสระนะครับผม ลูกค้าหลายคนนะครับซื้อวิกของผมไปนะครับผมก็จะส่งวิดีโอตัวนี้นะครับที่ว่าทำการสระให้ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้นะครับผมให้ ลูกค้าดูนะครับผม สำหรับวันนี้ผมอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ